ก็สวัสดีเพื่อน YouTube กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่ผมมา เก็บว่านนะครับว่านพิษวันนี้เก็บว่านช้างร้องหรือว่านลังตังช้างส่งให้เพื่อนกันนะครับ ก็มันเป็นรั้วบ้านอยู่มันขึ้นตามทิวเป็นรั้วแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกต้นพันธุ์ส่งให้เพื่อนเป็นว่านพิษ เจ็บปวดทรมานที่สุด อันดับหนึ่งนะครับนี่ต้นใบของมัน เคยโดนเข้าไปก็เจ็บถึงกระดูก นะครับเจ็บปวดทรมานที่สุด พาไปปลูกทำรั้วบ้านปลูกหลังคอกสัตว์ ป้องกันพวกโจรพวกขโมยพวกนี้นะครับก็ลงไปหลายคลิป บอกสมัยก่อนก็ใช้ทำรั้วบ้านนะครับ ป้องกันช้างที่มันวิ่งมาเป็นโขลงวิ่งมาชนบ้าน เสือวิ่งเข้าบ้านเสือมาที่บ้านมันกลัว หากมันถูก ว่าน ใบไม้ชนิดนี้เจ็บปวดทรมานที่สุด แสนสาหัส หากโดนไปตั้งตัวก็จะปล่อยไม่รอด ดิ้นเหมือนควายช็อตอยู่ นี่ครับ สุดยอด เจ็บปวดทรมานเป็นเดือนพิษของมัน วันนี้ส่งให้เพื่อนก็ ทำ YouTube ไปเพื่อนดูกันก็ลงคลิปไปนานนะครับว่านตอดว่านช้างร้องหรือว่านลังตังช้าง ให้มันอยู่ตามที่ชื้นปลูกง่ายนะครับปลูกที่ชื้นชื้นตั้งไว้มันก็ขึ้นนะครับ นี่แม้แต่ มันอยู่แบบนี้ นี่มันยังออกรากของมันนะครับ นี่ ในผิวน้ำแบบนี้ เป็นลำธารนะครับ ด้านบนก็จะเป็น สวนผักสวนว่านของเรา ลำธารก็เป็นธรรมชาติจะให้เพื่อนดูรังกบหรือว่าคลักกบกันนะครับกบทูดกบภูเขา นี่ครับนี่มันจะเขยใน ตรงนี้ มันจะเคลียร์ นี่มันจะเคลียร์หิน กลบเขยของมันนะครับ เป็นอยู่แบบนั้น ก็อยู่ใกล้กันกับ ว่านตอดหากคนเดินเข้ามามันก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ใต้ พวกว่านตอดนี้นะครับมันไม่เจ็บมันไม่เข้าไปที่ใบของมันมันจะวิ่ง ลัดลอดไปอยู่ใต้รากของมันนะครับที่หลบไปของมันของสัตว์ ธรรมชาติ สุดยอดว่านพิษอันดับหนึ่งว่านตอดนี่ต้นของมันใช้ทำรั้วบ้าน ขโมยโดนนี่เจ็บปวดทรมานรู้แน่ชัดว่าเป็นใครหากใครโดนพิษของมันนะครับ เจ็บเหมือนตะกาบกัดอูกัด โดนมากก็ไปอาจถึงสลบ ตายได้นี่ ต้นของมันความเจ็บปวดทรมาน เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหก สองเจ็ดแปดห้าสามเก้าหนึ่ง ส่งให้เพื่อนไปปลูกกันทั่วประเทศเหมือนเดิมทุกว่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพระยาว่านว่านพระตะบะ ว่านต่างๆร้อยแปดชนิดที่เรามี ว่านไก่แดง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมนะครับเรามีคลิปอะไรก็จะได้ รับชมกัน จบกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ